สวัสดีครับท่านผู้ชมสารคดีรอบแดนสยามในวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่วัดนาโพ อำเภอเขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เชิญตามผมมาเลยครับ
ครับขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นช่วงเวลาพระฉันเพลพอดีครับผมต้องขอนำของที่เตรียมไว้ไปถวายพระก่อนครับ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
หลวงพ่อไปไหนครับ
ไปอินเดีย
อ๋อไปอินเดีย
นั่นแหละ ไป ตอนที่ยี่สิบสามน่ะ
และขออนุญาต อาจจะถ่ายเก็บภาพไว้แถวๆนี้นิดนึงนะครับ ถ่ายรูปโบสถ์ครับครับ เชิญครับเดี๋ยวไปชมบริเวณรอบๆวัดครับ
แม่เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ท่านเจ้าอาวาสไม่อยู่ท่านไปประเทศอินเดียถึงอย่างไรก็แล้วแต่ผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณรอบๆวัดก็แล้วกันครับ ครับนี่คือบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดนาโพ อำเภอเขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ตามธรรมชาติมองดูแล้วร่มรื่นเห็นแล้วทำให้จิตใจสงบครับ ครับบริเวณนี้ก็เป็นศาลาลานบุญที่ชาวบ้านมาร่วมทำบุญตามเทศกาลหรือประเพณีต่างๆครับ วัดนาโพในขณะนี้กำลังมีการก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่เพื่อไว้ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนาซึ่งยังไม่แล้วเสร็จผู้ที่สนใจที่จะร่วมสร้างโบสถ์หลังใหม่หลังนี้ก็ขอเชิญร่วมทำบุญได้เลยครับ วัดนาโพแห่งนี้นอกจากจะมีต้นไม้พื้นบ้านนานาพันธุ์แล้วยังมีต้นไม้พื้นบ้านที่หายากด้วยอย่างเช่นต้นลำดวนซึ่งปัจจุบันหายากมากครับดอกลำดวนมีกลิ่นหอมมากในสมัยก่อนสาวๆก็นำมาทัดหูเพื่อความสวยงามและเพื่อรับกลิ่นหอมอันสดชื่นของดอกลำดวนด้วยครับ สารคดีรอบแดนสยามของเราในวันนี้อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรเนื่องจากติดปัญหาบางประการครับเอาไว้โอกาสหน้าครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมวัดนาโพอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ใหม่ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ